เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าความหลากหลายทางชีวภาพคืออะไร ความหลากหลายทางชีวภาพหรือ biodiversity นะครับคือการที่มีสิ่งมีชีวิตนานาชนิด นานาพันธุ์ในระบบนิเวศอันเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ซึ่งมีมากมายและแตกต่างกัน แบ่งออกง่ายๆเป็น species การที่มีชนิดพันธุ์ genetic คือการที่มีสายพันธุ์ และ ecosystem คือระบบนิเวศครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมอากาศถึงเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายทางชีวภาพ ก็เพราะทรัพยากรอากาศเป็นทรัพยากรที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกและมีความสำคัญหลายด้าน เช่น ด้านการดำรงชีวิตคือ อากาศมีออกซิเจนที่จำเป็นต่อการหายใจของมนุษย์ สอง บทบาทในระบบนิเวศ เช่น เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรคาร์บอนและวัฏจักรน้ำ สาม ด้านเศรษฐกิจ เช่น ใช้เป็นพลังงานลมเพื่อผลิตไฟฟ้าครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าทรัพยากรอากาศคืออะไร ทรัพยากรอากาศคืออากาศที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัว และจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ สัตว์ และพืช อากาศประกอบด้วยแก๊สหลายชนิด เช่น ไนโตรเจน ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แก๊สอื่นๆ เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ อาร์กอน และไอน้ำ ปัญหาในปัจจุบันของทรัพยากรอากาศ
ทรัพยากรอากาศเผชิญหน้ากับปัญหาหลายประการที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพของคน และระบบนิเวศทั่วโลก ปัญหาหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง มลพิษทางอากาศ เกิดจากการปล่อยก๊าซและฝุ่นละอองจากอุตสาหกรรม การคมนาคมขนส่ง และการเผาไหม้เชื้อเพลิง สอง ภาวะโลกร้อน สาม ปัญหาหมอกควันและควันพิษ สี่ ปัญหาฝนกรด ห้า การทำลายชั้นโอโซน ซึ่งเกิดจากสารเคมี หก ปัญหาคุณภาพอากาศในเมืองและเขตอุตสาหกรรม แนวทางการแก้ไขปัญหา หนึ่ง ลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล หันมาใช้พลังงานสะอาด สอง ส่งเสริมการขนส่งสาธารณะและยานพาหนะประเภท อี วี สาม ปลูกป่าเพิ่มเพื่อช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สี่ ออกกฎหมายควบคุมการปล่อยมลพิษจากโรงงานและยานพาหนะ ห้า ให้ความรู้และรณรงค์ให้ทุกคนช่วยกันลดมลพิษทางอากาศ